สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูลของ Lumen นะครับ ก็จากผลโหวตใน ช่องนะครับ Lumen มาเป็นอันดับหนึ่งจาก ยี่สิบเอ็ด โหวตล่าสุด ยี่สิบเอ็ด โหวตนะครับ ก็ Lumen ได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็เลยมาทำ Lumen ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวโมดูลทำอะไรได้บ้าง เพิ่ม stat นะครับ Max เอช พี ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบ นะครับ เพิ่มสถานะนะครับ เพิ่ม option เพิ่ม option ตรงนี้ทำให้ Lumen เนี่ยได้รับ สถานะต้านทานสถานะหรือ status resistance นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีผลทำให้ ติดสถานะผิดปกติ พวก stun ติดแช่แข็งติดโคหรือว่า เยือกเย็นอะทำให้โจมตีได้ช้าลงอะไรเงี้ย ระยะเวลาลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวลูเมนเนี่ย เป็นเป้าสายตาของศัตรูน้อยลงนะครับ นั่นแปลว่าไอ้ความสามารถนี้ก็คือถ้าในระยะ โจมตีของ monster นะครับ มีเพื่อนร่วมทีมตัวอื่นนอกจากลูเมนอยู่ มันจะหันไปโจมตีตัวนั้นแทนนะ อันนี้คือ ความสามารถนี้นะครับ ที่จะลดการเป็นเป้า โจมตีลงนะ มาดูกันที่ อัปเกรดนะครับ อัปเกรดก็เพิ่ม stat จากเนี่ยเอ่อ healing target gain resistance ก็คือเป้าหมายที่ เดิมเนี่ยได้รับไอ้ต้านทานสถานะนะครับ เป้าหมายที่ได้รับ heal ต้านทานสถานะจาก สี่ วินาทีจะเพิ่มเป็น ห้า วินาที แล้วก็ ถ้า เป้าหมายนะครับมี เอช พี สูงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม ระยะเวลาไปอีกนะครับ จากเดิม หก วินาทีจะเป็น เจ็ด วินาที ก็คือเพิ่มอย่างละหนึ่งนั่นแหละนะ ทีนี้ที่เลเวลสามนะครับ จากที่ดูใน เว็บไซต์ของ Game Press นะครับ ก็จะมีเพิ่ม ระยะเวลาแค่อันหลังนะครับ ก็คือฮิวเป้าหมายที่ เลือดสูงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มจาก เจ็ด วินาทีเป็น แปด วินาทีนะครับ อันนี้คือโมดูลเลเวลสามนะ ส่วนไอ้ stat ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อ่ะทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ mission แรกนะครับ ให้เอาลูเมนเนี่ยไปลงด่าน ให้ครบ ห้า ครั้ง โดยที่แต่ละครั้งเนี่ยให้ใช้ skill สามนะครับ อย่างน้อย สอง ครั้งในแต่ละรอบนะครับ ใช้ skill สองครั้ง นับนับหนึ่งรอบ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไปห้า ห้าครั้งห้ารอบนะครับ ก็จะได้ mission แรกมา ก็แนะนำให้เอาลูเมนเนี่ยไปลงด่าน พวก side story ที่มันไม่เสียค่า Energy นะครับ แล้วก็สแปมได้เลยรัวๆ อย่างผมเนี่ยไปลง อันเดิมเลย โอ เอฟ หก นะครับ ด่านเดียวกับที่ลงของ Ash นะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ โมดูล Ash ว่า โอ เอฟ หก ลงยังไงนะ ก็แค่ลงไปแล้วก็ พอหลอด skill มันเต็ม skill สามมันจะเป็นจำนวนกระสุนเนาะ พอ skill หลอด skill เต็มกดใช้เสร็จแล้วกดยกเลิก skill ได้เลยนะครับ เพื่อให้มันชาร์จใหม่ แล้วก็พอเต็มก็กดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อใช้ skill สองรอบ ก็จะนับ นับเป็นหนึ่ง หนึ่ง battle นะครับ ต่อมานะครับ mission ที่สองให้ไปลงด่านหก เก้าทำให้ได้สามดาว แล้วก็ใช้ลูเมนลงไปด้วย เงื่อนไขมีแค่นี้นะครับ ตัวละครไม่มีจำกัด จะลงยังไงก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ เพราะงั้น ด่านนี้ก็จะไม่ยาก มากนักนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านหก เก้าครับผม มาที่ด่านหก เก้านะครับ ก็มาดูกันตัวละครที่ใช้ หลักๆจะทำตัว damage อย่างต่ำสามตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมี เลนส์อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู มันจะมีสามเลนนะครับ มันจะมีหนึ่งเลนบนเลนกลางแล้วก็เลนล่าง แต่เลนเลนบนกับเลนกลางเนี่ยมันจะมารวมกันที่จุดนี้ นะครับ ก็ หาตัวมาอุดรูนี้แล้วก็ทำ damage แต่ละเลนไปนะครับ แล้วก็เลนล่างเนี่ยก็หาตัวมาอุดได้เลยตัวหนึ่ง แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราเคลียร์ไม่ทันนะครับ มันก็จะมีพื้นยืนบนอยู่ประมาณหนึ่งก็เอาก็สามารถเอา sniper นะครับไปยืนทำ damage ได้ แล้วก็จะเห็นถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าแต่ละเลนเนี่ยเป็นเลนตรงยาวนะครับ เพราะงั้น อีฟริตชอบมากครับ ก็ใช้ อีฟริตได้นะ แต่ตัวอย่างของผมก็จะใช้ตัวละครตามนี้นะ ไปลุยกันเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าตัวละครไม่เหมือนกัน
行きましょう。
จะหาตัวอื่นมาช่วยลงก็ได้ครับ
油断してはいけません。
เริ่มแรกผมเอา Mountain ลงเลนล่างก่อนนะครับ
ここにいます。飯は食ってねえのか。
เคลียร์ตัวแมงมุมไป
全力で来い。
แล้วก็ ต่อมาผมจะใช้ Brace นะครับ อยู่เลนกลาง
チェーンソーのうなり声が聞こえる？
ตัว Brace เองก็มีต้านทานสถานะในตัว แล้วก็เอา
毒薬 の準備が。
Blue Poison นะครับช่วย
この毒は
เคลียร์เลน
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますの。
เลนกลาง เนื่องจากผม เท่าที่ผมลองตอนแรกผมใช้ Brace ตัวเดียวแล้วมันเคลียร์ไม่ทัน เพราะว่าติด ติดแช่แข็ง
うまく対処できるはず。
แล้วฆ่ามอนไม่ทันนะครับ ผมก็เลยต้องหาตัว damage มาเพิ่ม ช่วยจัดการเลนเลนหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งนะครับ
ポイズンキス。
มันถึงจะเริ่มทัน อ่ะด่านนี้ถามว่าด่านนี้ทำ mission แรกได้ไหมเท่าที่ลองมัน
私が振りまく血で
ชาร์จไม่ทันนะครับ
大盛り上がり間違いなし。
เอ๊ะหรืออาจหรืออาจจะอาจจะมีโอกาสได้เพราะว่า
幻覚が見えるかしら。
ต้องบอกว่าผมไม่ได้กดยกเลิก skill อะนะ ผมกดใช้แล้วก็ใช้ยาวๆนะครับ
僕で力頑張って。治療はもうすぐ終わりますから。
ก็อาจจะได้แต่อันนี้ผมไม่ได้ลองนะผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ลองเพราะผมเอาไปลงด่านที่ไม่เสีย energy นะครับ
我が道行は
เก็บเก็บ
汝に死をも。
mission จากด่านที่ไม่เสีย energy ไปแล้วนะ ตรงนี้ก็คือ setup ที่จริงครบแล้วสำหรับผมนะก็ก็คือปล่อยปล่อยไหลยาวๆเลยแล้วก็
幻覚が見える。
ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ผ่านนะครับ
幻覚が見えるかしら。
อ่ะก็จบไปนะครับ
この死骸たち、
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
一瞬で溶かしてしまうこともできますの。見てみたいかしら。
คลิปหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือ ผมจะขออิงโหวต จากโพลเดิมเลยนะครับ ที่สองเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น Passenger นะครับก็รอชมกันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็ ถ้าว่างนะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะ มาดู มาทำคอนเทนต์ต่อให้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ